ฮัลโหล lifestyle by somsa แชร์เดียวมันเกิดขึ้นทุกวันช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วมาค่ะ อันนี้คือเดรสนะคะ เดรสที่มีรอยแบบนี้นะคะ อันนี้ช่างซ่าจะบอกเคล็ดลับนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ มันจะเป็นเกล็ดอย่างเงี้ยค่ะ เกล็ดตรงข้อต่อข้อเชื่อมข้างๆอ่ะ ถ้าเราจะเอาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือใต้รักแร้นะคะ ช่วงข้างอ่ะ แล้วเห็นไหมเขาจะรอบหมดเลย ชุดเกล็ดเนี้ย เห็นไหมคะ ชุดอันเนี้ย เนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้ข้างซ้ายข้างขวานะ เห็นไหมคะ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเอวไม่กระชับนะคะ เราจะเอาเข้าแบบไหนนะคะ เราจะไปสมมุตินะคะ เราจะไปทำเกล็ดอย่างเงี้ย ที่เขาสวยมาอยู่แล้วนะคะ สมมุติว่าเรามาทำแบบเนี้ยค่ะ ไม่สวยแน่นอนค่ะ เสียรูปทรงมากนะคะ เรามีวิธีพา DIY นะคะ อันนี้ช่างซ่าเอาเข้าข้างละนิ้วนะคะ มาดูว่าช่างซ่าเข้ายังไงไม่เสียรูปทรงลูกผ้าลูกค้านะคะ ปึ๊บ นี่ไงคะ เฉลี่ยที่เราจะเอาเข้าตรงซิปนะคะ สังเกตตรงซิปนะคะ เพราะตรงนี้เขามีรอยของเขาอยู่แล้วค่ะ สมมุติว่าข้างละนิ้ว ก็ซ้ายนิ้วหนึ่งขวานิ้วหนึ่งเห็นไหมคะ แล้วก็เอาเข้านะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ช่วงเอวนะคะ ถ้าเอวเขาไม่กระชับอ่ะ เห็นไหม เลยไปลักษณะอันนี้เอวนะคะ แล้วก็อาจจะเลาะ เฉลียงนะคะ ขึ้นมาตรงนี้มั่ง ตรงหน้าอกมั่งนะคะ อยู่ในระหว่างนี้นะคะ ถ้าสะโพกเขาเต็มแล้วก็ลงมาหน่อยเดียวนะคะ มาค่ะช่างช่างจะพาทำนะคะ วิธีแก้เอวกระโปรงเดรสสไตล์นี้นะคะ เนี่ยค่ะ ปึ๊บ อันนี้ก็คือให้เป็นเฉลียงเฉยๆนะคะ ไม่ได้เอาเข้าเยอะนะคะ ช่วงอันนี้ข้างบนนะคะ ข้างบน ช่างช่างจะพาเอาเอวเข้า กับเดรสสไตล์นี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นช่วงบนเอวลงมานะคะ เราก็จะคล้ายๆกับเฉลี่ยทำเป็นเฉียงเฉลียงนิดๆนิดๆนะคะ อย่าเอาไปเอาเข้าเยอะนะคะ ถ้า ทุกส่วนเขาค่อนข้างโอเคแล้วมีแต่เอวไม่กระชับนะคะ เราก็ เย็บเหมือนใส่ซิปซ่อนนะคะ ทีนี้เราก็เฉลียงเฉลียงมาอย่างละหน่อยนะคะ อันนี้คือ เอวลูกค้านะคะ ที่จะเอาเข้าข้างละนิ้วนะคะ ให้เราโฟกัสมาดึงมาตรงนี้นะคะ ข้างละครึ่งนิ้ว มันก็จะเฉลียงมาเองนะคะ เฉลียงเล็กๆมาเองนะคะ คือเราไม่ต้องการเอาช่วงอกเข้า แต่เราเอาต้องการเอาช่วงเอวไม่กระชับให้ลูกค้าข้างละนิ้วนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เฉลียงออกมาทางนี้ หลังจากที่เรา เย็บตรงนี้แล้ว นะคะปึ๊บนี่ นะคะอันนี้ช่วงเอวไปแล้วนะคะ ครึ่งนิ้วแล้วนะคะ โทษทีนะคะ กินเส้นไอ้นี่หน่อยนึง กินเส้นไอ้ฟัน ซิปหน่อยนึง เนี่ยค่ะ ค่อยๆเฉลียงนะคะ อย่าเยอะนะคะ เฉลียงลงมาที่สะโพกหน่อยนึงนะคะ ดูดีๆนะคะปึ๊บ โอ้ยได้ติดอีกแล้ว เฉลียง ก็เหมือนใส่ซิปซ่อนทั่วไปอะค่ะ แต่ความหมายคือเราจะไม่ทำรูปแบบใหม่ให้ลูกค้าเรานะคะ นะคะ เฉลียงมาตรงสะโพกหน่อยนึงนะคะ เฉลียงลงมาเหมือนข้างบนข้างล่างอะค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็บึ๊บ เนี่ยค่ะ มันก็จะโผล่ออกมาข้างๆเนี้ยค่ะ เห็นไหม ที่เราเอาเข้าข้างละครึ่งนิ้ว ฝั่งนี้ก็ข้างละครึ่งนิ้ว เห็นไหมคะ เรามาใส่ซิปใหม่ เห็นไหมคะ เราเข้าข้างละครึ่งนิ้ว ตรงนี้ก็เป็นแหลมๆลงมา อันนี้ช่วงบนเอวนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะมา เข้ากระชับตรงนี้นะคะ คือรูปแบบเขาก็จะเหมือน original เราจะไม่มาขยุ่มเอาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะเสียลายผ้านะคะ แล้วก็ฉลับลงมาเป็นตัว V ลงมาแหลมๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องตัดผ้านะคะ ลักษณะนี้คือเขาไม่ได้เยอะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันค่ะ หมายถึงซ้ายขวาซ้ายขวานี่นะคะ เนี่ยค่ะ วิธีเอา เดรสเข้าสไตล์นี้นะคะ เห็นไหมคะบึ๊บ เห็นไหมคะ เขาก็จะเหมือนเดิมของเขาอะค่ะ แล้วทีนี้ก็ผ้าลายนี้ก็ไม่ได้เสียรอยของเขานะคะ จะไม่มีรอยขยุ่มนะคะ นี่คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่ช่างซ่าอยากจะให้เอาเอวเข้าเดรสสไตล์นี้นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เพราะว่าปกติถ้าไม่มีลายแบบนี้เราสามารถ เอาเข้าได้ค่ะ เพราะว่ามันจะมีรอยอยู่ แต่เผอิญถ้าเป็นลายนี้นะคะอันนี้โฟกัสลายนี้นะคะ ก็เอาเข้าสไตล์นี้นะคะ ด้านหลังเปิดซิปใหม่แล้วก็ใส่ซิปใหม่นะคะ แล้วผ้าก็จะไม่เสียรูปทรงนะคะ เห็นไหม แล้วก็ไอ้ตรงนี้เขาก็จะอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมคะ ตรงนี้คือข้าง ถ้าเป็นเดรสปกติมีรอยตะเข็บอย่างเงี้ย เอาเข้าข้างค่ะ แต่ถ้ามีเส้นแบบนี้ทับนะคะ อย่าไปทำให้เสียเส้นนะคะ เส้นตรงนี้เป็น อะไรที่เก๋ไก๋สำหรับคุณผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวมันจะเสียทรงนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ